ปัจจัยบางประการที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสง ความเข้มของแสง พืชกลางแจ้ง Outdoor Plant พืชที่ต้องการความเข้มของแสงสูง เช่น กุหลาบ ยี่โถ เข็ม ดาวเรือง ดอกกระจาบ ชวนชม เฟื่องฟ้า พืชในร่ม Indoor Plant พืชที่ต้องการความเข้มของแสงต่ำ เช่น เฟิร์นต่างๆ สาวน้อยปะแป้ง บอนสี มอนสเตอรา พืชแต่ละชนิดต้องการความเข้มของแสงที่แตกต่างกัน จากกราฟจะเห็นว่าพืชกลางแจ้งต้องการความเข้มของแสงมากกว่าพืชในร่ม จุดตัดแกน x เรียกว่า Light Compensation Point จุดอิ่มตัวเรียกว่า Light Saturation Point โดยเปรียบเทียบพืชกลางแจ้งคือเป็นพืช C4 พืชในร่มคือพืช C3 พืช C4 มีค่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ Compensation Point และค่าจุดอิ่มตัวแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์น้อยกว่าพืช C3 จุดตัดแกน x เรียกว่า Carbon Dioxide Compensation Point จุดอิ่มตัวของคาร์บอนไดออกไซด์เรียกว่า Carbon Dioxide Saturation Point อุณหภูมิ จากกราฟจะเห็นว่าพืช C3 สังเคราะห์ด้วยแสงได้ดีที่สุดในช่วงอุณหภูมิประมาณ 25 องศาเซลเซียส ส่วนพืช C4 สังเคราะห์แสงได้ดีในช่วงประมาณ 35 องศาเซลเซียส แต่หากสังเกตกราฟแล้วจะเห็นว่าอุณหภูมิที่สูงเกินไปก็ทำให้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั้นน้อยลง อายุใบ พืชที่เจริญเติบโตเต็มที่จะสังเคราะห์ด้วยแสงสูงกว่าพืชที่แก่หรืออ่อนกว่าเกินไป ส่วนปริมาณน้ำที่พืชได้รับ การเปิดปิดปากใบจะมีผลต่อกระบวนการแพร่ของคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจนที่แพร่เข้าออกผ่านปากใบ ดังนั้น ปริมาณน้ำที่พืชได้รับจึงมีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ธาตุอาหาร พืชนำธาตุอาหารมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ สารคลอโรฟิลล์ เอนไซม์ รวมทั้งสารเร่งปฏิกิริยาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม